สวัสดีเด้อจ้ะ เอ้ย Tutaphafan จ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ ณ หลังสวน สวนหลังบ้านจ้ะ มื้อนี้น่ะค่ะ มื้อนี้ เมื่อกี้นี่ค่ะ เอ้ยพาอัน เอ้ยลงคลิปไปอัน อันนี้ค่ะ กับมักบวบ ผ่ามักบวบเพื่อเบิ่ง ผ่ามักบวบกลมอันที่เพื่อนบ้านมันเธอมา ผ่ามักบวบกลมนี่ค่ะ ลูกนี้หน่วยนี้เนาะค่ะ บ้านเราก็ว่าหน่วยว่าลูกนี้ภาษาไทยบ้านภาคกลางเนาะ หน่วยนี้สามกิโลกับสิบเก้าขีดค่ะ เอ้ยแล้วพาไปอัน ครึ่งเสี้ยวหนึ่งค่ะ ที่เอ้ยไปต้มนี่ อันนี้ก็ทั้งลูกมันบอกค่ะนี่ แซ่บค่ะ กินดิบก็แซ่บ กินดิบก็คล้ายๆมักแตงนะ คล้ายๆมักแตงอัน มักแตงอันกัวบ้านเฮาเนี่ยค่ะ แตงอ่อนนะคะ มันสิเป็นแบบหันออกรสแบบนั้นน่ะ หอมๆ กลิ่นมันสิเป็นกลิ่นแบบมะบวบบ้านเฮา อืม แซ่บเด้อค่ะ เนื้อเพิ่นก็แน่นๆค่ะ ทีแรกเอ้ยนึกว่าเนื้อเพิ่นน่ะฟ้าว บ่เป็นค่ะ แซ่บ เอ้ยว่าไปเอ็ดสลัดหรือว่าไปยำนี่ก็เป็นตาแซ่บ ยำกินเนาะ ยำ อันนี้เอ้ยกำลังต้มอยู่ค่ะ เอ้ยตั้งมันไว้อัน อันนั้นสิบนาที เอ้ยก็ เอ้ยก็เลยเอาไปต้ม อันนี้ เพราะว่าเคยกินแต่แบบรุ่นยาวๆ คือมักบวบอันส่ำแขนเฮาเนี่ยค่ะ อันนี้มันเป็นรุ่นอันเพิ่นเฮอมา เอ้ยก็เอ้ามันคือใหญ่แท้ว่ะ เพิ่นก็ได้ ใหญ่กว่านี้ก็มีเด้เพิ่นว่าหั่น นี่ อยู่นี่เพิ่นเอิ้นโกเชตเตอร์ อันนี้บ้านเฮาก็มักบวบกลมเนาะค่ะเนาะ มักบวบกลม ผ่าแล้วก็ลงคลิปก็เลยคุยกับเอยค่ะ เมื่อกี้ เอยถามบอกว่าผ่ามักบวบ <laughs> เอยของเอยตุ๊กตาก็เลยบอกว่าตุ๊กตาซื้อไก่มาเพิ่นบอกค่ะนี่ แล้วก็มาสับ เอาไก่ติดกระดูกเด้อเพิ่นบอกมันจังแซ่บ แล้วก็มาคั่วใส่อันเครื่องเทศหลายๆละเพิ่นว่าคั่น ใส่หัวอันตะไคร้ใส่หัวสิเขือใส่อันนั้นเครื่องเทศที่เราใส่ลงใส่พริกตำลงไปแล้วก็เอาไปคั่วแบบบ้านเฮาน่ะแบบบ้านนอกเฮาน่ะเพิ่นบอก คั่วแล้วก็ใส่อันนั้นแล้วก็บัดไก่อันน่ะไก่ค่อนข้างน่ะสุกเปื่อยแล้วก็เอาอันมักบวบนี่ลงเพิ่นว่า เอามักบวบลงแล้วก็เสิร์ฟน้ำจักหน่อยเด้อเพิ่นว่าหั่นเสิร์ฟน้ำคลุกคลิกตรงมีผักอีตู่อยู่บ่เพิ่นว่ามีจ้าว่าพอดีปลูกผักอีตู่ไว้อยู่นำเฮือนนี่ค่ะ หั่นได้ยินเสียงคนอื่นบ่แม่นแฟนนะบ่แม่นดอกเพิ่นก็มีกุญแจเขาเนาะเอ้ยอยู่หลังบ้าน ก็เลยอันเพิ่นก็เลยบอกว่าใส่ผักอีตู่ลงไปเด้อเพิ่นว่าแล้วก็หัวตะไคร้อย่าลืมเด้หัวสิเขือน่ะเพิ่นว่า ก็ใส่เครื่องเทศเนาะก็แล้วก็ชิมรสแซ่บเพิ่นว่า เอื้อยเพิ่นยังบ่ได้ทำเอื้อยไปต้มเอื้อยก็เลยบอกว่าอัน อันไปต้มไว้แล้วว่าสิบนาทีว่า ต้มมันเพิ่นเดือดแล้วเอื้อยก็เลยผ่อนไฟลง ก็ ลองเบิ่งค่ะเอื้อยว่ามันสิแซ่บอยู่เพราะว่าอัน สากินอัน สากินดิบนี่สิแซ่บค่ะได้การ กินดิบก็ใช้ได้เด้อค่ะเด้อนี่เพราะว่าอัน ผู้เนื้อมันขาวขนาดนวลผัดใส่ไข่กันน่ะแซ่บเอื้อยว่านี่เนาะ กินเพื่อสุขภาพก็น่ะ คักเด้อค่ะนี่ เบิ่งอันเคาะเพิ่นนั้น อันนี้ก็เลยเอื้อยอันเอื้อยตุ๊กของเอื้อยตุ๊กตาก็เลยบอกว่าคั่วใส่ไก่ค่ะคั่วใส่ขาไก่ <laughs> อันนี้ก็แบบม่วนๆเนาะค่ะเนาะอันการทำอาหารการคุยกัน อันนี้เพิ่นเพื่อนบ้านมันเธอมาเอื้อยบ่ได้ปลูกเองดอกค่ะเพื่อนบ้านมันปลูกแล้วเพิ่นว่าอัน อันนี้มันเป็นขนาดกลางที่เพิ่นเอ่ยนี่ที่เพิ่นเอาเฮอเอยปิดเฮอเอยนี่ หน่วยใหญ่กว่านี้ก็มีเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาพันธุ์ไว้ ก็คักคือกันค่ะก็ ขอบคุณเพิ่นแล้วล่ะก็ลงคลิปให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เลยอัน ก็เลยมาคิดเออคั่วใส่ไก่ก็เป็นตาแซ่บคือเอื้อยของเอื้อยตุ๊กตาเว้าให้ฟัง คั่วใส่ไก่อันใส่หัวตะไคร้ ใส่เครื่องเทศลงไปเพราะว่าแล้วก็คั่วไก่ให้มันให้มันอัน คั่วไก่ให้มันให้มันข้นให้มันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะปรุงรสตามชอบใจเราแล้วจึงเอามาบวบลงเด้อนางเด้อเพิ่นบอก เราจึงเอามาบวบลงอันคนใส่กันแล้วก็ใส่น้ำคลุกคลิกแล้วก็ปิดฝาหม้อ มาบวบสุกไก่ก็สุกไก่ก็เปื่อยเพิ่นว่า ก็มันก็น่าแซ่บเด้อค่ะนี่คิดไปคิดมานี่แต่ว่าถ้าเราบ่ทำแบบนั้นก็ เอาไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาไปนึ่งนี่ก็น่าแซ่บนึ่งจิ้มน้ำพริก หรือบ่ซั้นก็นึ่งแล้วก็กินมันซื่อๆเนี่ยกินมันนั่นกินแต่พันธุ์เนี่ยค่ะ อันนึ่งแล้วก็ตำน้ำพริกกินนี่ก็เอื้อยก็ว่าน่าแซ่บขนาดเดะ ต้มนี่ก็ถ้าต้มนี่ก็น่าได้ได้อันน้ำเพิ่นก็น่าได้เป็นน้ำซุปเพราะว่ามันสิออกหวานเด้อเอื้อยว่านี่ อันนี้ก็มีหลายไอเดียเนาะค่ะทำได้หลายอย่างเนาะ เฮ็ดสลัดนี่ก็น่าแซ่บเพราะว่าเนื้อเพิ่นแน่นเนื้อเพิ่นมันเนื้อเพิ่นแน่นเนื้อเพิ่นบ่ฟ้าวอะนะคะปกติแล้วถ้าเป็นใหญ่ๆนี่มันสิฟ้าวอันนี้บ่ได้มีแล้วค่ะนี่นี่ เนื้อแน่นเด้อค่ะนี่ พันธุ์นี้ดีค่ะเอื้อยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะส่วนมากเอื้อยก็ซื้อแต่ลูกอันแบบน้อยๆเนี่ยค่ะ ส่ำแขนนี่ค่ะเอามาผัดมาทอดมาต้มก็มันเป็นผักเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อีกอัน รูปแบบหนึ่งของอันอาหารการกินเนาะค่ะเนาะ หลายอันหลายประเทศหลายอันหลายบรรยากาศเอ้ยว่าหั่นเอาวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ตุ๊กตากับอัน ผ่าหมากอันบวบกลมแล้วก็ก็เลยเว้าเรื่องทำเอ็ดอะไรกันกินแด่แล้วก็ซินี่น่ะค่ะก็เลย เอาค่ะตามชอบใจถ้าพ่อแม่พี่น้องอัน เห็นแล้วก็เจอแบบนี้ก็น่ะเอ็ดคือเอ้ยเว้าก็ สะดวกสบายค่ะ ถ้าบ่นั้นก็นึ่งนึ่งนึ่งหรือต้มคือเอ้ยเว้านั่นแหละเอ้า วันนี้ก็เว้าเรื่องอันนี้คลิปนี้ก็เว้าเรื่องหมักบวบกลมนะคะ Courgette ก็เอ้ยกับตุ๊กตาก็สิบอกว่า เพื่อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บ อัน พลานามัยสมบูรณ์เนาะค่ะมีพลัง กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีแล้วก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อเอาส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะสวัสดีเด้อจ้า